ความหมายของตัวอักษรและเลขบนตู้คอนเทนเนอร์บอกอะไรบ้าง เป็นเกร็ดความรู้ดีๆ ที่เอามาฝากทุกคน ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จาก CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย หมายเลขตู้คอนเทนเนอร์เป็นตัวเลขชุดบนผนังตู้คอนเทนเนอร์ทั้งด้านในและด้านนอก โดยอาจจะมีทั้งตัวเลขอย่างเดียว หรือตัวเลขผสมตัวอักษรภาษาอังกฤษ มีไว้สำหรับใช้บ่งบอก หรือแยกตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการขนส่งสินค้าทางบกและทางทะเล รวมถึงการแยกขนาดของตู้คอนเทนเนอร์แต่ละชนิด เพื่อป้องกันความผิดพลาดนั่นเอง โดยประกอบไปด้วย 9 ส่วนดังนี้ 1. รหัสเจ้าของ คือ ตัวอักษรแทนชื่อบริษัทเจ้าของตู้ มีจำนวน 3 ตัวอักษรแรก เช่น TNYU TCLU หรือ CMAU เป็นต้น โดยมีหน่วยงานระหว่างประเทศเป็นผู้กำหนดรหัสเจ้าของให้กับแต่ละบริษัท 2. ระบุประเภทตู้คอนเทนเนอร์ จะมีตัวอักษรเพียงหนึ่งตัวที่อยู่ท้ายรหัสเจ้าของตู้ 3. รหัสการจดทะเบียนตู้คอนเทนเนอร์ โดยจะมีจำนวน 6 หลักด้วยกัน 4. รหัสตรวจสอบความถูกต้อง รหัสที่ตรวจสอบว่าเจ้าของตู้ ประเภทตู้ และการจดทะเบียนตู้คอนเทนเนอร์ถูกต้องหรือไม่ 5. รหัสระบุขนาดและชนิดของตู้คอนเทนเนอร์จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัว ตัวอย่างเช่น 45G1 สามารถอธิบายได้ดังนี้ เลข 4 ซึ่งเป็นเลขตัวแรก คือ ความยาวเท่ากับ 40 ฟุต เลข 5 เป็นตัวเลขถัดมา คือ มีความสูงเท่ากับ 9 ฟุต 6 นิ้ว ส่วนตัวอักษรต่อจากเลข 2 ตัวแรก คือ G1 ระบุประเภทของตู้คอนเทนเนอร์ หมายถึง ตู้คอนเทนเนอร์สำหรับบรรจุสินค้าทั่วไป 6. Max Gross น้ำหนักสูงสุดที่สามารถรับได้ คือ น้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์เปล่า ที่รวมกับน้ำหนักของสินค้า ที่ตู้คอนเทนเนอร์สามารถรับได้สูงสุด 7. Tare Weight หรือ Container Weight คือ น้ำหนักของตู้เปล่าที่ยังไม่ได้มีการบรรจุสินค้าลงไป 8. Payload Weight คือ น้ำหนักของสินค้าที่สามารถบรรจุใส่ได้ในตู้คอนเทนเนอร์ หรือหมายถึง น้ำหนักสูงสุดที่ตู้คอนเทนเนอร์รับได้ โดยจะแสดงข้อความแตกต่างกันออกไป 9. Cube หรือ CU Cap หมายถึงปริมาตรสุทธิของตู้คอนเทนเนอร์ จะเห็นได้ว่าหมายเลขตู้คอนเทนเนอร์มีส่วนสำคัญในกระบวนการขนส่งสินค้า เพื่อให้ขนส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น หากสนใจนำเข้าสินค้าจากจีน หรือเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีน ติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการ Go to China บริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมบริการรถรับส่ง จองโรงแรม ให้คุณได้สัมผัสสินค้าที่ชอบในราคาที่ตรงใจ หรือที่อยากสั่งสินค้าออนไลน์จากจีนด้วยตัวเอง เรามีบริการ CTW Grablink สั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์จีน สะดวก รวดเร็ว สั่งได้ทุกที่ทุกเวลา CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย